สวัสดีค่ะ kinkabting ค่ะ วันนี้ติ้งจะมาหลนปลาเค็มนะคะ มาชวนเพื่อนๆทำหลนปลาเค็มเมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ค่ะ เริ่มต้นจากเคี่ยวหัวกะทิก่อนนะคะ แล้วก็นำหมูสับเนี่ยลงไปผัดกับหัวกะทิ จนหมูสับนิ่มแล้วก็สุกพอประมาณนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยมาเติมตะไคร้หั่นฝอย หอมแดงหั่นฝอยที่เราเตรียมไว้นะคะ ย้ำนะคะว่าหั่นฝอยจะทำให้เวลารับประทานเนี่ยอร่อยมาก เพราะเราไม่ได้แยกชิ้นส่วนของตะไคร้กับหอมแดงทิ้งนะคะ หลังจากเคี่ยววัตถุดิบที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ รวมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาใส่ปลาเค็มที่เราทอดและพักไว้ สับเป็นชิ้นเล็กๆ แต่ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ หลังจากนั้นก็เติมหัวกะทิค่ะ แล้วก็เคี่ยวให้เข้ากันผัดให้เข้ากันเลยนะคะ เริ่มหอมขึ้นมาทันทีค่ะ นี่ค่ะกระชายหั่นฝอยของเรานะคะ หั่นฝอยจริงๆ รับประทานอร่อยค่ะ แล้วก็ใบมะกรูดเพิ่มความหอมค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เพิ่มความเปรี้ยวของหลนด้วยน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวานของหลนปลาเค็มของเราก็คือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ เราจะได้รสเปรี้ยว รสหวาน รสเค็มแล้วนะคะ ได้3รส ชิมดูค่ะ ใครยังเค็มไม่สะใจ เค็มไม่พอเติมเกลือได้นะคะ มาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยก็เติมพริกชี้ฟ้าสีแดงเข้าไปค่ะ เพิ่มความเผ็ดอีกครั้งด้วยลูกโดดนะคะ พริกขี้หนูสวนนะคะ แค่นี้แหละค่ะ หลนปลาเค็มของเราเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ จะเสิร์ฟกับไข่ต้มไข่เจียว หรือเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว เข้ากันดีมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม kinkabting ด้วยนะคะ ทุกช่องทางตามที่กล่าวหน้าเฟซเลยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ